ทำไมยังอยู่ในไลน์กรุ๊ปทั้งๆที่ลาออกไปนานแล้ว ขอตอบว่าไม่รู้ค่ะถ้าคุณไม่อยากให้อยู่คุณก็เตะออก ก็เหมือนหลายๆกรุ๊ปที่คุณเตะฉันออกไงคะ เขาก็ชมว่าทำงานดีตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ยังชม คุณสั่งให้เราไปจ้างคนมาถูกลอตเตอรี่เราก็ทำนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่พูดถึงอดีตพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเองฉันก็ไม่ออกมา เธอกำลังจะพยายามที่จะบอกว่าเธอบีบฉันออกอย่างนี้เหรอคะ เพราะว่าฉันทำให้คุณขายลอตเตอรี่ 20,000 ใบไม่หมดโป๊ะนะ ไม่มีใครเขาชมเธอเลยนะ ต่อให้เธอร้องไห้ก็เถอะ จะบ้าเหรอ เมื่อวานแวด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 ใส่เขา วันนี้มัน อาบน้ำตา ดิฉันคือพนักงานคนเก่าที่โดนเว็บไซต์ลอตเตอรี่ออนไลน์เว็บไซต์หนึ่งพาดพิงนะคะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ซึ่งจริงเมื่อวานเนี้ยก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสแล้วนะคะ แล้วก็พูดความจริงไปหมดแล้วว่ามันมีการจัดฉาก การ จัดฉากคนถูกลอตเตอรี่ตัวจริงมานะคะ แล้วก็ โอเค วันนี้ทางหงทองเองโดยคุณวีนะคะ ก็ได้มาออกมาแถลงแล้วก็ชี้แจงนะคะ โดยขออนุญาตพูดเป็นทีละประเด็นประเด็นตามนี้นะคะ ประเด็นที่หนึ่งเขาบอกว่า อยู่ในไลน์ทำไมยังอยู่ในไลน์กรุ๊ปทั้งๆที่ลาออกไปนานแล้วนะคะ อยู่ในไลน์กรุ๊ปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ขอตอบว่า ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ในวัตถุประสงค์อะไร แต่ว่าไม่ได้อยากอยู่ คือจริงๆในโทรศัพท์อะค่ะ มันจะมีแบบเป็นร้อยร้อยร้อยกรุ๊ปเนาะ เพราะว่าเราทำงานหลายอย่างอะไรเงี้ย ซึ่งไม่เคยอ่านเลย จริงๆก็จะสนใจแค่ไลน์ตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย อยู่ในกรุ๊ปไหนไม่รู้ ถ้าคุณไม่อยากให้อยู่คุณก็เตะออก ก็เหมือนหลายๆกรุ๊ปที่คุณเตะฉันออกไงคะ ก็คือเตะออกก็อะไร คือจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่สาระสำคัญเลยที่ฉันจะอยู่หรือไม่อยู่ เพราะว่าเราอะจากกันด้วยดีเนาะ มันไม่มีประโยชน์อะไรที่ฉันจะต้องไปดูความเคลื่อนไหวของคุณในนั้นนะคะ เพราะว่าไลน์กรุ๊ปอันนั้นอะมันชื่อ ไลน์กรุ๊ปว่า ให้แชร์ลิงก์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็เป็นการแชร์ลิงก์ว่าให้แชร์ลิงก์ไปโน่นนี่นั่นหน่อย ลิงก์ที่ คุณสัมภาษณ์หรือลิงก์ที่ อะไรนะหมอดูมาดูดวงอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นปกติไงไม่มีอะไร เนาะที่ไล่อ่านดูเมื่อวานนะคะ ย้ำนะคะว่าเพิ่งดูเมื่อวาน เพราะปกติไม่ได้ใส่ใจแล้วไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่สำคัญในชีวิต นะคะ คืออย่าสำคัญตัวเองขนาดนั้นว่าทำไมฉันต้องอยู่ในนั้น แล้วก็อยู่เพื่อวัตถุประสงค์ไหนนะคะ ขอตอบย้ำๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีวัตถุประสงค์ไหนเลยนะคะ เคลียร์เนาะส่วนประเด็นที่สองก็คือเขาบอกว่าการจ้างงานมาเนี่ยคือจ้างมาในราคาแพงเนาะ140,000แล้วถ้าผ่านโปรจะให้200,000นะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็ชมว่าทำงานดีตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ยังชมนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานเราอยู่วงการการทำงานตรงนี้มาเป็น10 กว่าปีแล้วเนาะเรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรนะคะ เราอยู่ตรงนั้นในฐานะลูกจ้างนายจ้างสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำซึ่งที่ผ่านมาเราก็ทำโดยดีมาตลอดนะคะ คุณสั่งให้เราไปจ้างคนมาถูกลอตเตอรี่เราก็ทำนะคะ ซึ่งตรงนี้เราไม่เคยที่จะ เปิดเผยข้อมูลใดๆให้ใครฟังด้วยซ้ำนะคะคือน้องๆในทีมหรือใครใดๆก็แล้วแต่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนะคะจนกระทั่งเมื่อวานนี้ชาวโลกก็ได้รู้กันเพราะคุณมาพาดพิงเรานะคะเราจำเป็นที่จะต้องปกป้องเราเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่พูดถึงอดีตพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเอกโน่นนี่นั่นซึ่งคุณไม่รู้ วันโน้นนะคะที่คุณพูดอะ ฉันก็ไม่ออกมานะคะเพราะว่าเสียเวลาชีวิตนะคะชีวิตมีค่าเนาะทำงานหลายอย่างเดินทางก็บ่อยนะคะไม่ว่างนะไม่ว่างมานั่งแถไปวันๆเนาะไร้สาระนะคะแล้ว ตรงนี้เคลียร์เนาะว่า อะไรอะจ้างมาแพงแล้วก็ทำงานก็คือ แพงหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ที่ผ่านมาได้เยอะกว่านี้นะคะซึ่งก็พูดใน TikTok ไปแล้วว่าเธอไม่ได้เป็นคนสัมภาษณ์พี่นะคะเธอไม่ได้เป็นคนสัมภาษณ์ฉันคนสัมภาษณ์ฉันคือคุณพรชัยนะคะซึ่งข้อมูลนี้คุณพรชัยก็น่าจะบอกเธอเธอถึงได้มีข้อมูลมาพูดในวันนี้นะคะซึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็จบเนาะก็คือจ้างแพงไม่จ้างแพงหรือใดๆก็แล้วแต่อันนี้ไม่ใช่สาระในสำคัญในวันนี้ด้วยซ้ำที่เธอออกมาแถลงข่าวนะคะ เฮ้อเหนื่อยแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกว่าพูดเร็วไม่เร็วเลยค่ะพยายามแล้วอันนี้พูดช้าเนี่ยเหนื่อยเลย โอเคประเด็นต่อไปเธอบอกว่าที่พนักงานคนนี้ลาออกเนี่ยน่าจะเกิดมาจากโดนกดดันเรื่องที่ว่า ขายหวยไม่หมด งวดนั้นประมาณ 20,000 ใบเพราะว่าให้เธอต้องการที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วก็ให้ฉันเป็นคนไปหา คนที่ดูแลเซิร์ฟเวอร์มาให้ใช่ไหมคะเธอกำลังจะพยายามที่จะบอกว่าเธอบีบฉันออกอย่างนี้เหรอคะเพราะว่าฉันทำให้ คุณขายลอตเตอรี่ 20,000 ใบไม่หมด เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันล่มอย่างนี้เหรอคะ ช่วยตอบคำถามนี้หน่อยเนาะถ้าฟังอยู่หรือว่าถ้าน้องๆคนไหนในทีมเนาะเอาไปบอกเขาช่วยให้เขาตอบคำถามนี้หน่อยนะคะพี่จะได้ตอบต่อถามพี่จะได้ตอบต่อเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วการที่คุณขายหมดไม่หมดเนี่ย หรือว่าการที่เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไม่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่แต่ว่าแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับพี่ตรงที่ว่าคุณพรชัยเขาต้องการที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใช่เขาต้องการให้หา คนที่ดูแลเรื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยมาให้หน่อย อย่างเร่งด่วนเนาะตามสไตล์ซึ่งพี่ก็หามาอย่างเร่งด่วนเหมือนกันภายใน1วันหรือวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็มานะคะซึ่ง ช่วงแรกเขาก็ทำงานดีเพราะว่าจริงๆเรื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจริงๆไม่ได้มี background ทางด้าน IT เลยนะคะแต่ว่าต้องไป involve ในตรงนั้นเนี่ยก็คืออาจจะรู้บ้างนิดหน่อยนะคะรู้ว่าตรงนี้คือ จริงๆแล้วเนี่ยคุณก็รู้นะคะคุณวีว่า ระบบการเขียนโปรแกรมของ หงทองเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะซึ่งคุณก็พูดหลายๆครั้งเลยว่าระบบมัน มันมีการเขียนที่เป็นระบบ ไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่ตั้งแต่เริ่มแรกต้องการที่จะเปลี่ยนเนาะดังนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ระบบ standard เราพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะดังนั้นพอเราไปเอาอะไรที่มัน standard เข้ามาพ่วงกับตัวที่มันไม่ standard ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็เลย ไปด้วยกันไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าซึ่งในเชิงเทคนิคเนี่ย จริงๆถ้าอยาก สาวเรื่องนี้ถ้าอยากพูดเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเชิญคนที่เขาเป็น ดูแลเรื่องไอทีมาพูดได้ก็ได้นะคะแต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษเนาะเธออาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะช่วยแปลให้นะคะแต่ว่าถ้าคุณจะเล่นเรื่องพี่กับพี่เรื่องนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะจัดให้ได้นะคะไม่ติดเลยเรื่องนี้ไม่ติดนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่ใช่ในเชิงที่คุณกำลังพูดที่จะสื่อไปนะคะพี่กำลังจะบอกว่า บีบให้ออกหรือเปล่านั้นพี่ไม่รู้แต่ตอนที่รู้ๆอ่ะพี่ลาออกเองนะคะพี่โทรลาออกเองแล้วตอนที่พี่โทรอ่ะพี่โทรอยู่กลางห้องนะคะพี่โทรกลางห้องแล้วก็น้องๆในห้องนั่งได้ยินเนาะแล้วพี่ก็อัดเสียงไว้ด้วยว่าพี่โทรแล้วก็พี่ขอลาออกนะคะถ้ายังไม่ทราบให้ทราบไว้ด้วยเนาะ เพราะว่า ก็อาจจะไม่มีใครทราบนะคะเพราะว่า ไม่มีใครบอกเนาะ <laughs> ใช่ หรือไม่มีคนอยากบอกหรือไม่มีคนอยากคุยด้วยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะไปพิจารณาตัวเองเอานะคะ เรื่องไหนอีก เรื่องที่บอกว่าจ้างคุณเอกมาจริงแต่ว่าไม่รู้ว่า marketing ไปเอา ไปจัดหาเข้ามาได้ยังไง อันนี้นี่คือมั่นใจแล้วใช่ไหมคะที่พูดเนี่ยคือถ้ามั่นใจแล้วก็จะตอบให้ก็ได้ว่าเธอจะไม่รู้ได้ยังไงจ๊ะ เนาะเพราะว่าเวลาที่เราจะมีคนถูกหรือไม่ถูกเนี่ยเรามีการ plan กันไว้อยู่แล้วเนาะพี่ก็จะถามเราตลอดว่าเอ้ยงวดนี้มีคนถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนสงสัยว่าเอ้ยพูดอย่างนี้เนี่ยเธอใส่ร้ายเขาหรือเปล่ากล้าฟ้องไหมล่ะฟ้องสิคะ ฟ้องเลยเนาะถ้าไม่แน่นไม่พูดไม่จริงไม่พูดค่ะเพราะว่าไม่ค่อยว่างเหมือนกันไม่ค่อยว่างขึ้นศาลแต่ช่วงนี้จะว่างแล้วล่ะ จะว่างขึ้นศาลแล้วล่ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวเองโดยตรงเนาะจริงๆออกมาแถลงวันนี้จะจบสวยแล้วนะจะจบสวยตรงที่ว่า คุณเอกเป็น จ้างมาทำคอนเทนต์จริงโน่นนี่นั่นมันดันมีการไปต่อว่าแบบไม่รู้ว่า marketing ไปหาคนมายังไง ไม่รับทราบตรงนั้น คุณพูดเองนะบอกว่าไม่ทราบว่า marketing ไปเอาคนมาตรงนั้นได้ยังไงแต่ว่า เสร็จแป๊บนึงเธอบอกว่าอะไร เธอบอกว่า อะไรวะเธอบอกว่าทำงานกันเป็นทีมก็รับรู้กันหมดวีรับรู้กันหมดอะไรอย่างเงี้ยย้อนแย้งอ่ะ อ่านสคริปต์ดีๆก่อนค่อยมาพูด เข้าใจป่ะจริงๆปกติพี่เป็นคนเขียนสคริปต์ให้เธอใช่ป่ะพี่ไม่รู้ว่าครั้งนี้เธอเขียนเธออ่านสคริปต์ไหมหรือว่า เธอด้นสด ถ้าเธอด้นสดอ่ะเธอต้องทำการบ้านดีๆนะ เธอต้องทำดีๆกว่านี้เพราะว่าวันนี้ถ้าเธอดูไลฟ์ถ้าเธอดูคอมเมนต์อ่ะโป๊ะนะไม่มีใครเขาชมเธอเลยนะต่อให้เธอร้องไห้ก็เธอ จะบ้าเหรอ เมื่อวานแวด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 ใส่เขาวันนี้มัน อาบน้ำตา สวย โอเคถ้าเธอไม่รู้อ่ะแล้วรู้แล้วยังไงต่อนะรู้ว่าจัดฉากคุณเอกมารับรางวัลจริงเพื่อจะทำคอนเทนต์แต่ว่าไม่รู้ว่าพนักงานจ้างมา แล้วยังไงแล้วยังไง ทำไมตอนแรกบอกว่าไม่รู้ค่ะไม่ใช่ไม่ทราบค่ะไม่ทราบไม่ทราบเลย คุณเอกไม่ถูกจริงหรือเปล่าไม่รู้ไปคุยกันในชั้นศาลอ้าวแล้ววันทำไมวันนี้บอกล่ะว่าจัดฉากจริง มันทำไมเร็วแท้ล่ะอีด่า สมองคิดหลายๆก่อนสิว่าคิดหลายๆเข้าใจปะ เออ ก็หูอยู่ว่าตัวคิดแบบแนวไหนอะตัวคิดให้มันหลายกว่านี้ก่อนสิว่าเข้าใจปะ คนฟังเขางงเขาเปลืองค่าเน็ตสู แล้วยังไงต่อแต่ยืนยันค่ะว่ามีงวดถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลจริงแต่เขาไม่มารับ พี่ถามแทนประชาชนทั้งโลกใบนี้เลย ไหนล่ะสลิปการโอนเงินให้คนคนนั้นอะวันที่2 พฤษภา